สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านลั่น กฎหมายลูกไม่สามารถใช้ยื้อเวลา บิ๊กตู่อยู่ครบเทอมได้ เชื่อใช้กลไกอื่น ยี่สิบหก ธันวาคม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าว ว่าจะมีความพยายามดึงกฎหมายลูก ให้แล้วเสร็จช้าลง ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อยู่ไม่ครบเทอมว่า ตามที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ระบุว่าไทม์ไลน์ในการจัดการกฎหมายลูก จะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม หกห้า เพราะกว่าจะส่งกฎหมายลูกเข้าสภาในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ หกห้า เมื่อสภาเห็นชอบ จากนั้นตั้งคณะกรรมาธิการและโปรดเกล้าประมาณเดือนกรกฎาคม หกห้า แต่ตนมองว่าการยื้อเพื่อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไม่เกี่ยวกับกฎหมายลูกโดยตรง แต่อาจจะเป็นทางอ้อมได้เท่านั้น เพราะไม่สามารถใช้ยื้อเวลาได้ หากพลเอกประยุทธ์จะต้องไปจริงๆน่ะ ก็สามารถจัดการเลือกตั้งได้ ตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม โดยฝ่ายบริหารต้องหาวิธีการกฎหมายมารองรับด้วยการออกพระราชกำหนด เพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเลือกตั้ง วิธีการมันไม่ได้ยาก ยิ่งสภากำลังพิจารณากฎหมายอยู่ แค่หยิบกฎหมายฉบับนั้น เปลี่ยนจากพระราชบัญญัติเป็นพระราชกำหนดก็เท่านั้นเอง พิมพ์เนื้อหาเหมือนกันทั้งดุ้น เปลี่ยนหัวก็เท่านั้นเอง มันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายโดยซ้ำไป เพราะฉะนั้นน่ะประเด็นการยื้อเวลา โดยอาศัยจังหวะเวลาการทำกฎหมายลูกเพื่อถ่วง มันไม่ได้เป็นเหตุโดยตรง ไม่มีผล ส่วนการยื้อเวลาของพลเอกประยุทธ์จะใช้กลไกอื่นมากกว่า ทั้งการพยายามดื้อ พยายามทนไม่สนใจ ต้องอยู่ให้ได้ และใช้อำนาจรัฐหรืออำนาจอะไรเพื่อจัดการ ไม่ให้เกิดกระแส เป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่น การประท้วงและการชุมนุมเรียกร้อง เพื่อไม่ให้เกิดการครุกรุ่นทางการเมืองมากกว่า นายแพทย์ชลน่านกล่าว เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดจากประเด็นการดำรงตำแหน่งนายกเกิน แปด ปีหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร หากวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ก็รอด แต่หากวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไม่ได้ก็ต้องไป หลังจากนั้นจะเป็นข้อครหา ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับศาลรัฐธรรมนูญก็ขึ้นอยู่กับ ประชาชนจะเป็นผู้พิพากษา ซึ่งสถานการณ์มันคลุกรุ่น แบบนี้น่ะบางทีประชาชนก็ทนไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุด ปฏิบัติการลับลวงพราง วางเกมซับซ้อน ซ่อนเงื่อนพลังประชารัฐ ยิ่งกระบวนการเลือกตั้งซ่อมเดินหน้ามากเพียงใด กระสวนแห่งลับลวงพรางอันเป็นกลยุทธ์ จากรัฐประหารก็ยิ่งขยายกระจายไปสู่ พรรคพลังประชารัฐอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน เห็นได้จากการแต่งตั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็น ที่เขตหกสงขลาไม่ว่าจะเป็นที่เขตหนึ่งจังหวัดชุมพร นั่นก็คือ การ ทะยาน ข้ามห้วยจากชลบุรีไปยังสงขลาของนายสุชาติชมกลิ่น การทะยานข้ามห้วย จากเพชรบูรณ์ไปยังชุมพรของนายสันติพร้อมพัฒน์ ยิ่งกว่านั้นจังหวะการก้าวของพรรคก็ปรากฏขึ้นอย่างลักลั่น แรกทีเดียวส่งเพียงสงขลาไม่ส่งชุมพร แต่ผ่านมาไม่ทันข้ามวันก็ทุบโต๊ะเปรี้ยงส่งคนลงเขตหนึ่งชุมพร คนที่อกสั่นขวัญแขวนจึงไม่ได้มีแต่เพียงภายในพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมเท่านั้น หากแต่ทั้งนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ปรับตัวแทบไม่ทัน ทั้งหมดนี้เหมือนกับจะดำเนินไปตามมติของคณะกรรมการบริหาร ตามข้อบังคับพรรค อย่างครบถ้วน ทั้งทั้งที่แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับการทุบโต๊ะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและด้วยความเห็นชอบของร้อยเอกธรรมนัส เลขาธิการ เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์หากแต่ยังเป็นการทดสอบนายสุชาติชมกลิ่นและนายสันติพร้อมพัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นมติในเบื้องต้น ไม่ส่งลงสมัครเขตหนึ่งชุมพรแต่แล้วก็กลับมติเพียงชั่วข้ามคืนส่งนายชวลิตอาจหาญ ลงปะทะกับคนของพรรคประชาธิปัตย์อย่างไม่ยำเกรง บางคนประเมินว่าเพราะแรงกดดันจากนายชวลิตอาจหาญ แต่แท้จริงแล้วเพราะทราบความในว่า แท้จริงแล้วคนในตระกูลบางตระกูลในจังหวัดชุมพร ที่ว่าจะมา พรรคพลังประชารัฐ ไม่เป็นไปตามคาด สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งพลเอกประวิตรและ ร้อยเอกธรรมนัส จึงคาดหมาย ได้เลยว่าการเลือกตั้งซ่อม ในพื้นที่เขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลาจะเป็นการปะทะกันอย่างเข้มข้นระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์ จับได้จากสัญญาณการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งซ่อม เขตเก้ากรุงเทพมหานครยิ่งกว่านั้นทุกจังหวะก้าวไม่เพียงแต่จะเป็นการจัดทัพเพื่อชนกับพรรคประชาธิปัตย์ หากยังเป็นการทดสอบ คนกันเองอย่างแหลมคม ความคืบหน้าล่าสุดสววันชัยทำนายดวงการเมือง กลางปีหน้ารัฐบาลอาจไปไม่รอดจับตาเสือหิวเสือซุ่ม ยี่สิบหกธันวาคมนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาหรือสวโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริทำนายดวงการเมืองและรัฐบาลในปีหน้าว่ารัฐบาลอาจไปไม่รอดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยระบุว่าปีหน้าเป็นปีเสือ ท่านว่าเป็นทั้งเสือหิวและเสือซุ่มพร้อมที่จะมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าดาวเกตทับ ดวงเมืองถึงวันที่สิบแปดเมษายนหกห้าดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวราหูอยู่ในเรือนกดุมภะแต่ดาวพฤหัสยังเข้มแข็งอยู่ในเรือนลาภะ รวมทั้งดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะเช่นกัน หมายความว่าช่วงต้นปีถึงกลางปีหน้า บ้านเมือง ยังมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไป ไม่สงบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสถานการณ์ต่างๆในบ้านเมืองยังมีอยู่ตลอดเวลาที่มองดูว่าทำท่าจะสงบ ไม่ว่าจะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ การชุมนุมประท้วงและการเมืองไปไปมาๆเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นมาอีก บ้างก็แรงบ้างก็เบาแต่ช่วงกลางๆปีจะแรง และทะลุทะลวงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดาวเสาร์และดาวราหูเป็นอุปสรรคอย่างสำคัญที่ทำให้รัฐบาลคลอนแคลนทั้งเรื่องปัญหา ภายในของรัฐบาลเองมีทั้งเสือหิวและเสือซุ่ม ที่รุมเร้า พร้อมที่จะลุกขึ้นมาขย่ำเมื่อเพลี่ยงพล้ำก็จะบดขยี้ตามดวงดาว ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพวกกันเองทั้งนั้น ที่ซุ่มๆอยู่และ เรื่องนโยบายที่กำหนด ทั้งการเกษตรและ การเงินก็ไม่บรรลุ ผลตามที่วางไว้ เหมือนมวยยกสุดท้าย ทั้งเมาหมัดและเป๋ไปเป๋มา จะครองตัวรอดหรือไม่ หรือจะโดนน็อกในยกสุดท้าย ทั้งดาวราหูและดาวมฤตยูก็ยังรุมขย่ำซ้ำกันอยู่ทับดวงเมืองกว่าจะออกก็คือวันที่เจ็ดกรกฎาคม ว่าตามดวงรัฐบาลนี้มีดาวพฤหัสเป็นลาภะ ทำท่าจะไปหรือจะโดนน็อกก็มีดาวพฤหัสดีดวงใหญ่ดวงโตเข้ามาคุมไว้ แต่ก็คอยดูจะมีดาวร้ายอีกหลายดวงทั้งเสือหิวเสือซุ่มที่จะรุมกันขย่ำ รอดหรือไม่รอดจะจอดหรือแจวก็ต้องกลางปี อุบัติเหตุทางการเมืองพร้อมที่จะเกิดได้ทุกเมื่อถ้าเสือขยับ ความคืบหน้าล่าสุด สกลธียื่นหนังสือลาออกพลังประชารัฐแล้ว พร้อมชิงผู้ว่ารอความชัดเจนวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสกลธี ภัททิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้ทำหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีผลในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม โดยวันนี้นายสกลธีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสการเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าอยู่ระหว่างตัดสินใจ และหากลงสมัครคงไม่ลงในนามพรรคพลังประชารัฐ เพราะไม่ได้ใกล้ชิดกับพรรคมาระยะหนึ่ง เหมือนช่วงแรกๆแล้ว และอาจมีพี่ๆแกนนำกปปส.มาช่วยในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วย เมื่อถามว่ามีความพร้อมในการสมัครผู้ว่ากรุงเทพหรือไม่ นายสกลธีกล่าวว่ามีความพร้อม เพราะได้ทำงานในส่วนของท้องถิ่น เป็นรองผู้ว่ากรุงเทพมาจนถึงเดือนเมษายน หกห้า ก็จะครบ สี่ ปี และไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับงานการเมืองระดับชาติเลย